มากมาย มันก็ปลูกขาย คนไหนก็ชอบ นี่ก็ยังมันไกลกว่าเลยสิ ปลูกกล้วยนาเข้าพรรษาแก กั้นใจเด็ดยอด กั้นใจ เอาใบรองหลุม ยอดรองหลุม คนแต่ก่อน สมัยพ่อสมัยแม่แกเอง กั้นใจเอาใบรอง แล้วก็ปลูก คนโบราณเขาไม่ให้ปลูก หน้าเข้าพรรษา ก็ปลูกได้ เอาใบรองหลุมเลย เอาใบรองหลุมแล้วก็ปลูก วันนี้ปลูกกล้วยจ้ะ ปลูกกล้วย คนโบราณห้ามปลูกเข้าพรรษา นอกจากออกพรรษาแล้ว แต่พ่อแม่บอกว่าถ้าอยากปลูกก็กั้นใจเอาใบรองหลุม ผลงาน ผลงานฉัน